ครับวันนี้วันอังคารที่ 25 มีนาคมนะครับ เวลา 10โมง12นาทีนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะเทรด USJ US เยนนะครับ US Japan นะครับเงินเยนครับผม เงินเยนก็ ตอนนี้ไซด์เวย์นะครับ ตอนนี้ขึ้นมา test แนวรับ 150.900 แล้วนะครับ เราต้องวางแผนที่จะ sell นะครับ เราจะ sell แถว 150.900 นะครับผม นี่ครับ sell แถวนี้ครับ 1500.900 นะครับ ก็ sell ที่ 150.900 นะครับ sell แถวนี้ วาง cut loss 100จุดนะครับ เอากำไร 400 จุดนะครับ กำไร 400 เท่าก็ออก 4 เท่าครับ ออก 1.50.400 นะครับผม ครับถ้า rebound ขึ้นมาแถว 150.900 ก็วางแผนที่จะ sell นะครับ นี่ครับ rebound มาแถวนี้ครับ 150.916 หรือ 900 นี่คือวางแผน sell ได้ครับผม วาง cut loss 100 จุดนะครับ เอากำไร 400 จุดครับผม มาออกแถวเป้าที่จะออกก็คือ เป้าก็จะมาออกที่ 150.421 นะครับ เป้าที่จะออก